ช่วงคนดลใจวันนี้นะคะ ก็พูดถึงปัจจุบันนี้เราก็มีคนที่เครียดๆนะจากสังคมเรามากมายทีเดียวนะคะ
อืม ครับ
มีเราไปฟังมุมมองความคิดของไลฟ์โค้ชนะคะนั่นก็คือนักบำบัดค่ะที่เป็นนักบำบัดทางด้านของพลังจิตใต้สำนึกนั่นเอง จะมาพูดถึงการดับทุกข์ในสังคมที่เกิดขึ้นโดยใช้พลังจิตของเรานี่แหละค่ะ
พลังแห่งจิตใต้สำนึกมีอำนาจที่ทรงพลัง สามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติเชิงลบให้กลายเป็นบวกได้ หากมีจิตแน่วแน่ที่ต้องการผลักดันตัวเองไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ กฤษพงศ์สุธาสินพรมแพร นักจัดรายการวิทยุที่เคยน้อยใจในชะตาชีวิต คิดว่าพ่อแม่ไม่รัก ไม่ได้รับการเอาใจใส่อย่างที่ควรจะเป็น ความคิดติดลบเหล่านี้ถูกปลูกฝังกระทั่งเติบโต สุดท้ายหาทางออกด้วยการสลัดภาพในหัวให้หยุดคิด พร้อมเดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคม เริ่มศึกษาข้อมูลด้านพลังจิตใต้สำนึก เพื่อบำบัดความรู้สึก จนรู้ว่าความสุขเกิดจากการคิดบวกโดยไม่หลอกตัวเอง จึงตัดสินใจเดินทางไปเรียนต่อในศาสตร์แขนงนี้โดยตรง ที่สถาบันชื่อดังในสหรัฐอเมริกา ก่อนนำความรู้และประสบการณ์ที่ร่ำเรียน ในฐานะนักบำบัดพลังจิตใต้สำนึก กลับมาถ่ายทอดสู่คนที่ยังหาทางดับทุกข์ให้กับตัวเองไม่ได้
ส่วนหนึ่งเนี่ย เรามีความสุขก่อนเลย เวลาที่เราเห็นว่าคนหนึ่งคนมีทางออกแล้วอะเขาเดินมาบอกว่าคุณกิตดีใจมากเลยคำพูดของเราเพียงไม่กี่คำพูดเนี่ย เราอาจจะไม่ได้บอกทางออกเขาตรงๆหรอก แต่ในวันที่เขาอะกลับไปคิดกลับไปนอน จิตใต้สำนึกของเราทำงานตอนนอนด้วย เพราะฉะนั้นตอนตื่นเช้าขึ้นมาเขาอาจจะพบคำตอบบางอย่างที่ว่า เออทำไมฉันไม่ทำแบบนี้
อุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เสมือนบททดสอบที่ต้องฝ่าด่านทีละก้าว จึงส่งต่อทัศนะเชิงบวกไปยังผู้ที่กำลังท้อแท้ ให้พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยความเข้าใจ
บางคนอาจจะมองว่า เรื่องบางเรื่องมันเป็นอุปสรรคในชีวิตมาก แต่ว่าเรามองว่าเฮ้ยมันมีเรื่องท้าทายเข้ามาในชีวิตนะเว้ย เราอ่ะจะมองยังไงกับมัน ก้าวแรกที่เราคิดนะครับ เราอาจจะคิดว่าเอ้ยมันหนักหนา แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเรามองกลับไปเราผ่านมันไปแล้วเนี่ย เฮ้ย มันผ่านได้อะ ตราบใดที่เราแบบลุกขึ้นมาตอนเช้ามีลมหายใจอยู่อะ ยังไงก็ตามเนี่ย เป็นสิ่งประเสริฐเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ละ เหมือนตอนกลางคืนเนี่ยเราหลับตาไปอ่ะมันก็เหมือนเราตายไปแล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้าลืมตาขึ้นมา คุณได้ชีวิตใหม่ คุณได้โอกาสใหม่ๆในชีวิตนะครับ หลายคนชีวิตเมืองส่วนมากตอนนี้คนที่เป็นโรคนอนไม่หลับมีปัญหา เพราะเขาคิดแล้วไม่หยุด เขาคิดถึงอนาคต เขาคิดถึงอดีต เขาไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเวลาปัจจุบันเลย ทันทีที่เราอยู่กับปัจจุบันเราจะพบว่ามีเรื่องดีๆในชีวิตตั้งเยอะเลย
จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่แม้จะเต็มไปด้วยประโยชน์ใช้สอย แต่ระหว่างการใช้งานก็มีไวรัสหรือขยะให้ต้องกำจัดปรับปรุง ให้คงสภาพใช้งานได้เต็มร้อย ซึ่งไม่ต่างกับการใช้ชีวิต หากสั่งการสมองให้คิดในสิ่งที่เป็นไปได้ ขัดเกลา
อย่างเรื่องของการ
ฝึกจิตเสมอ สิ่งมหัศจรรย์ดีๆจะเกิดขึ้นชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังจะช่วยให้ลมหายใจเข้าออกในแต่ละวัน
เข้าทราน ครับ มันเหมือนการนั่งสมาธิ ก็คือ พอสงบเราก็จะเกาะ
เปี่ยมคุณค่ามากยิ่งขึ้น
ชีวิตมีแรงบันดาลใจมีความหวังขึ้นมาแล้ว
ใช่ พูดถึงความสุขนะคะบางคนก็ชอบกังวลทำไมไม่มีความสุขเพราะว่าอยู่กับอนาคตกังวลมากเกินไปคิดถึงอดีตมากเกินไป
ครับ อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันดีที่สุด